กับเรือนเนาะ ที่ช่องอีสานตะมุตะมิค่ะ มื้อนี้ออกมานั่งเล่นสวนยาง กินข้าวว่าหั่นกับส้มตำเผ็ดเผ็ด ออกมานั่งเล่นสวนยาง นั่งเล่นสวนยาง แล้วก็เพื่อนๆ กินข้าว ปลูกมันเนาะ ปลูกมันสำปะหลัง เพื่อนๆ ออกมาปลูกมันสำปะหลัง แล้วก็ออกมาให้กำลังใจจ้า
ของเขาใบน่ะ 10 ซอง บ่เห็นตีเหรียญเลยเนี่ย
ฉีดคุ้มมา โอ้ น้อยๆ หนึ่งเด้นั่น ที่บ่ได้หลายเด้นั่น เออ
ใส่ถังละซองเคิ่งมา
โอ้ ใส่คัก ฉีดแบบค่อยๆ ไปจังซี้อะ โอ้ย มันแพ้เนาะ ใส่ยาหลาย สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมสองท่าน มื้อนี้มานั่งเล่นสวนยางจ้า มานอนเว็นอยู่สวนยาง
เว้ยเว้ย เฮ็ดของเจ้าของมาเต้ามากินข้าวหมดแล้วเนี่ย
กับเพื่อนๆ ออกมาปลูกมัน มานั่งให้กำลังใจ ของมานั่งให้กำลังใจอยู่ สวัสดีนะคะ ทั้งสองท่านเลย รถไถสองคัน ปลูกมันสำปะหลังเนาะ ปลูกมันสำปะหลังสองแปลง ปลูกแข่งกัน <laughs> ให้เรามาให้กำลังใจ สวัสดีนะคะ พูดคุยทักทายกันได้นะคะ พูดคุยทักทายกันได้นะคะ
มันกลัวจะหนีมัน
โอ้ พูดคุยกันทักทายกันได้นะคะ สวัสดีทั้ง 11 ท่านนะคะ พูดคุยเว้าทักทายกับเดือนได้เนาะ บ่มีคนเว้านำเลย มื้อนี้ออกมาเล่นสวนยาง
เออมึงได้ซื้อบูธได้ซื้อร้านไหนล่ะ
ฮะ
ได้ซื้อบูธซื้อร้านไหน
แล้วก็เพื่อนๆก็ออกมาปลูกมัน ทีมงาน เก็บเห็ดนำกัน
บ้านคู่กับพี่เลยล่ะ
ออกมาปลูกมันสำปะหลัง กินข้าวแล้วก็
ร้าน
พักเที่ยงเนาะ ก็ปลูกมันก็เสร็จแล้วล่ะเนาะค่ะ ปลูกมันเสร็จแล้ว ก็มีรถไถยกล่องมันสองคัน เพราะว่าปลูกสองแปลง นี่แปลงหนึ่ง นู่นอีกแปลงหนึ่งนู่น อยู่ฝั่งทางนู่นเนาะ ปลูกแปลงฝั่งทางนู่นกับปลูกบ่ทันเสร็จดอก ไอเรามาให้กำลังใจเฉยๆ <laughs> สวัสดีทั้ง 21 ท่านนะคะ สวัสดีนะคะ ทั้ง 21 ท่าน วิ 25 แล้ว สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ทักทายพูดคุยกันได้นะคะ อ๋อ Where are you from? อ๋อ I from <laughs> Thailand Thailand บุรีรัมย์ ไป สวิต
พ่อปิดเฮียนบ่ล่ะพ่อ
อากาศร้อนๆ แต่ว่าเหมือนอากาศเหมือนจะแบบฝนจะตก สู้ๆนะคะ เอาขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีทั้ง 31 ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทั้ง 31 ท่านที่เข้ามาทักทายกันนะคะ วันนี้ก็ออกมาที่ป่ายาง อยู่ ตรงนวลฉันแปลไม่เป็นอ่ะ มีฝรั่งพูดกับฉันด้วย แต่ฉันแปลไม่เป็น
ฮะ
<laughs> มีฝรั่งบอกกับฉันว่าฉันแปลบ่ออกวะ ฉันอ่านในซื่อๆฉันแปลบ่ออก <laughs>
ใส่ ไม่ไรสดเหรอ
นี่ ไลฟ์สดใน YouTube เอาหน้าที่ก่อน <laughs> นี่
Where are you from? เธอมาจากประเทศไหน
ไม่อันนี้
We told you that you are very cute. เธอน่ารัก What is the matter? Did you get
ฉันอ่านออกแต่แปลไม่เป็น
angry? And
เออ
What the matter? Did you get angry? เธอสิโกรธบ่
เดี๋ยวนะมีไม่อีกละ
อิหยัง I'm from อิหยังนี่
ฉันฟอร์มจากปากีสถานเหรอ
ปากีสถาน and working
กิ้ง
in
เบีย
Saudi Arabia.
เออ
Booking อิหยังอาบูดา
Booking
ซาอุมี plan จะไป
จาก ไอโอ้
plan จะไปไส
ฉันอยู่ไอ้นี่ฉันมาจากไอ้นี่นะ
มันอยู่ปากีสถานแต่ว่า
ปากีสถาน สิไป
สิไปอั่น
ไอ้ซาอุดีอาระเบีย
ซาอุดีอาระเบีย
แล้วบอกฉันทำไมวะ
พวกแขกแหมมันเป็นจั่งซี้แหละ
เหรอ เนี่ย เขาว่าเบิ่งไลฟ์สดเขาเบิ่งในยู ไลฟ์ใน YouTube อ่ะ
โอ้เฮ็ด YouTube
เออ มันต้องเฮ็ดหน้าที่ให้มันชั่วโมงให้ได้4,000 ชั่วโมงพุ่นน่ะ
ป๊าด
เออก็เลยต้องเพิ่นว่าให้ต้องให้ไลฟ์สดๆดูๆก็เลยเออเลยลองไลฟ์เล่นไปเรื่อยๆจั่งซี้นะ
เออ
บางทีมันบ่แปลมันบ่อันนี้คือฝรั่งเนาะ
เนาะ เออมันบ่ขึ้นแปลให้เนาะ
มันบ่อันแบบมันเขียนบ่มันอ่านมันเข้าใจแค่เป็นบางคำแหมเดือน
เออ
มันบ่ได้เป็นคือยังเป็นประโยคจังซี่แหม
เป็นประโยคเป็นบ่
เออ
เนี่ยมันสิกัดหมาเมียเขา
อ๋อ ค่ะ <laughs> อ่านออกแปลไม่เป็น ร้อน
เจ็บแล้ว
ร้าย
เจ็บแล้ว
ให้ปากจูแล้ว
I
เจ็บ แล้วเออด่าบ่
you แล้วชอบ come มา to ปากีสถาน
ด่าว่ากินหลายๆไป
อ๋อค่ะ Thank you
สมหนาครับบ่
ร้อน
แต่ถ้านี่ก็ยังเผ็ดเนาะ
คุณชอบ อะไร ปากีสถานอ๋อ
เอ ย กินข้าว
อยู่ที่บ้านดีแล้วล่ะค่ะ
ขอเจ้าของเฮ็ดคักเฮ็ดแน่จ้ะว่าพาวัดลูกน้องกินข้าว
ชอบก็ชอบอยู่ค่ะ อยู่ที่บ้านก็ดีอยู่แล้ว
นี่ โอที่
บอกว่าพวกคุณน่ะชอบ มาปากีสถานไหมพะนะ ประมาณจั่งซี้ สิไปได้จั่งใด ไกลกะด้อ <laughs> ชอบอยู่
ชอบอยู่ถ้าเธอส่งเงินมาไม่ว่านะ
<chuckles> ชอบอยู่ดิ
แขกก็สิมักเว้าจั่งซี้แหละ
เออ จะไป ไปบ่ได้ดอกติ
บุ๊กอิหยัง บอกเจ้าอยู่ใต้ล่างสวนยาง Booking Booking อันนี้มันเป็นคล้ายๆจองจังซี่แหม
ร้อน โอ้
มันสิบอกว่า Booking in ซาอุดีอาระเบีย
อืม
จองอยู่ในซาอุดีอาระเบีย
อาๆ ชอบไทย พวกเราไลค์ Police very much มากๆ โอ้ พวกฉันน่ะชอบอะไรมันบอกว่า ชอบ Police ไทยมากๆเลยพะนะ <chuckles> ประมาณว่าสิ <chuckles> ชอบตำรวจไทยหั้นนะ <chuckles> คันแบบ ภาษาง่ายก็แบบเมื่อเราแปลได้ง่ายๆจั่งซี้มันก็พอแปลได้จั่งแบบศัพท์ยากๆเราแปลบ่ได้แหม เออ
ชอบอยู่แต่กูเกลียดตำรวจ
เออ <chuckles> เครียดอยู่ตำรวจ
มันเขียนมาเป็น police บ่คือ police
แม่นๆ Police
Police คือ police
Police
Police เหมือนมันเป็นเกี่ยวกับผู้คนเด
เหรอ เหรอ
แม่น Police นั่นฝ่ายตำรวจถ้าเป็น
People
police นี่ก็คือเกี่ยวกับพวกผู้คน
Police People People คล้ายๆมันสิไอเอาอำนวยความสะดวกให้ประมาณนี้ซี้เนาะมันเลยว่าชอบ <chuckles>
โอ้ ตำรวจแขกมันมาเป็นบอกผม
เออ
ว่า
อันของเราคือบ่มีแปลขึ้นให้วะเนาะ
มันเราต้องไปตั้งค่าบ่แต่เก่ามันสิมีแปลขึ้นให้พร้อมเดะประเทศใดซุอันนี้เราแก้ไขมาแบบนี้ปึ๊บมันสิแปล
บ่รู้ว่ะ เออ ปึ๊บแล้วนี่สิว่าดูคำแปลจั่งซี้เนาะ
แม่นมันสิมีดูคำแปล
เออ อันนี้ บ่มีเลย
โทรศัพท์ผมซื้อมา
จั่งค่อยสิได้เว้ากับฝรั่งได้แม่นบ่
ฮะ
ต้องซื้อใหม่แม่นบ่ จั่งค่อยสิได้เว้ากับฝรั่งได้ <laughs>
ไอ้พวกเนี่ยเสีย
สวัสดีทั้ง 14 คนเลยนะคะ
ว่าแต่มันไห้มันไห้ไห้อหย่างเชียว
เป็นหยัง
กินเผ็ดเลย
เสียอ่ะ
เพชร โอ้ <laughs> อาโอชิ กินข้าวเสร็จก็นอนเว้น กินข้าวเสร็จก็นอนเว้นนะเนาะ ทำงานเสร็จแล้วก็
เข็นไปน้ำแน่
นอนเว้น
เข็นไปบ้านน้ำแน่
ใส่มื้อนั้นกลับบ้านแล้วบ่
กลับแล้ว
ก็เลยไป
เอาแล้วล่ะสิ คือไปกินข้าวเที่ยงเลย
แล้วจังแล้วบ่แล้วบ่ฮู้
ไปเดี๋ยวมาสั่ง
จังไหนบ่ฮู้
กินข้าวตัว ไม่ได้
ฮะ
สวัสดีทั้ง 14 ท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ
300 500ไปแล้วสิ
มาแวะพูดคุยกันได้ค่ะ
เอางั้นเอางั้นคืนมาแลกกันกับพี่พล
เรียกอะไร
เอาแบงค์20คืนมา
แล้วก็ไว้มัน
อยากเอาคนละครึ่ง
วันนี้มานั่งเล่นสวนยาง
ลองหนูไปคนละครึ่งทางเท่าไหร่
คนละครึ่งทางคุณยังมาบ้าน
มานั่งเล่นสวนยาง
แยกกันเลย
เอาเสียงเวลานั่น
เออเอาถุงไปรถ ไปบ้านนั่นบ่
อะไรนี่
ปลาชีวิตบ่ ปลาของเอามา
เอาไว้จัก เข่งนั่นเนี่ย ยายมันเด้อบอล
โอ้ยอันนี้นะผม
เออ
อ่านออกไหมไม่ได้
เดี๋ยว
โอ้ยเอาไว้ขวางรวดเดี๋ยว
จ้า
บ้านมันหรอก
เอาของก็หนึ่ง
ของเอาไปแล้ว
เขาจะเก่งก็ เอามาจะเก่งนะวัน
เอามาสอง
เราก็ใจจะโคตรมาหัน
มันจะเอาไปกับไพ่คุยไปนะไป
เอาที่ไปไพ่ ขามันตัวมัน
ไปเสียขามันรถก็ได้
ยังไง
อย่าจังไหนมันอยู่หากออกตัว
เขาอยู่
หากออกอีเลียนเหรอ ไปก้มกันออกขึ้นมาแล้ว บอกไม่ไรไม่กินเลย
โอ้นี่ดิขวดอิชิตันโอชิเอ้ยก็กินไม่หมด
ว่าที่ต้องว่านอยู่ที่ข้าจะกินบ่เบิด
กิน
ตกลงมา
แล้วแบบ เสียแล้ว เสีย มันก็
นั่งก็เสีย
โอ้ย
ที่บนมาเลย
ปลูกผู้แดง
มันผมอยู่แต่ว่ามันแดดช่วงนึงนี่นั่น
เอาพากันไปยายเสียไปมันรถสั่นเลยจะพาเข้าบ้านเขาบักรัดเขาบ่ให้ยกหรอก
ยกเบิดว่ามันจะ
บ่มันเหม็นบ่
มันเหลือจะถุง
เหลือประมาณ
ตอนเลี้ยงของผมมาสั่น
สามสี่ถุงนะ
ของผมก็ได้หลายเต็มเด้อ
ได้หกข้องหมดแล้ว
โอ้ยพ่อ
แม่ย้อยก็จะเหลือเท่าปีที่แล้วอีกล่ะ
พ่อ พ่อแม่น
<laughs>
ว่าถึงที่หลังเห็นบ่
ถุงหนึ่งนี่ถุงหนึ่ง
เอาคือว่าอยู่บ้านยังอยู่มื้อเหรอ
เดี๋ยว
ประมาณ
ว่าที่เอามาแล้ว
เอามาแล้ว
แม่ย้อยนี่ประมาณ40
เอามาเบิดแล้ว
ถุงนู่นละหนูถึงจะพอ ต้องตัดต้นมัน
ของนี่เท่าไหร่
เกือบ50แล้วเขาเพิ่งเขาแปลง
แต่เพิ่นเพื่อนได้หน่อยก็เขาอีก
สวัสดีทั้งห้าท่านนะคะ
เก้าไร่
ว่าเขาตัดไปจะสูง
ไหน
สวัสดีนะคะ
จังแล้วบ่ฮู้บ่ฮู้นำเพิ่น
ว่ามันแปดไร่ผมเนาะ ผมก็ต้อง ต้นนี้ก็
สวัสดีทั้งแปดท่านนะคะ
เก้าไร่บ่เก้าไร่อยู่นะ
ตัดไป 20ถึงมันว่า
40กว่าก่อนพุ่นล่ะ
สวัสดีที่เข้ามาชมนะคะ
แม่น
<coughs>
ตัดไปได้ถุงละ24ไร่ละ24 25ถุงแล้ว สามสี่ไป
ไม่มีอะไรพูดมื้อนี้ออกมานอนเว็น อยู่ป่ายาง
ก็50ก็ 50ไปแล้วตรงไงเนาะตรงไงปุ๋ยผมนี่เนาะ
แบบโอ้ ตัดตรงอยู่เลย
ถ้าไม่มีใครคุยจะปิดไลฟ์สดแล้วนะคะ ไม่มีใครพูดจะปิดไลฟ์สดนะคะ งั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะไลฟ์วันไหนอีกนะคะ เดี๋ยวมาใหม่นะคะ
ที่เหลือ 40
จะพยายามไลฟ์ทุกวันทุกวันเลย
เนี่ย
บ๊ายบาย
เอาอีหยังศูนย์บ่ให้ไผอุ้ม